Sirui Traveler X-I ขาตั้งตัวนี้นะฮะ เป็นตัวจบสำหรับคนที่ต้องการขาตั้งน้ำหนักเบา แล้วก็กางได้สูงประมาณหนึ่งสำหรับการไปเที่ยวไป trekking หรือเดินทั้งวันแล้วต้องแบกมันไปด้วยเนี่ยวัสดุนะฮะ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ 3K Twill Wave สานทอทะแยง มีความแข็งแรงทนทาน น้ำหนักเบา ยืดหยุ่นนะฮะ ลายทะแยงของมันเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคุณลองดูดิ น้ำหนัก 1.1 กิโลผมรู้สึกว่ามันเบามากเลยนะ มันเบาจริงนะ ในขณะที่มันพับเก็บแบบนี้ด้วย รับน้ำหนักได้สูงสุด 10 กิโล เป็นขาแบบ 5 ท่อน วิธีการยืดนะฮะ ก็คือ บิดด้านล่างอันเดียวแบบนี้ แล้วก็ดึง มันก็จะยืดออกมาเป็นขา 5 ท่อน แล้วก็บิดล็อกกึ๊กแบบนี้ทีเดียว ใช้แบบนี้นะ พับเก็บ พับเก็บแล้วนะฮะ มันจะสั้น 35 เซน ก็คือประมาณ 1 ไม้บรรทัดนิดๆถือว่าสั้นมาก กางได้สูงสุดนะฮะ 152 เซน รวม center column นะ มันก็จะสูงประมาณนี้ เดี๋ยวผมกางให้ดู อันนี้คือความสูงของมันนะฮะ 152 เซน ถ้าติดกล้องเข้าไปนะครับ มันจะสูงประมาณแบบนี้ ผมสูง 176 เซน ขาตั้งตัวนี้บวกกล้องสูงประมาณจมูกผมอะก็ถือว่าเป็นความสูงที่ใช้ได้เลยนะ แต่นี้เป็นความสูงที่รวม center column ขึ้นมาด้วย กางเตี้ยสุดได้ 19 เซน แต่คุณต้องถอด center column ก่อน ถอด center column ก็บิดตัวถ่วงถุงทรายตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็บิดตัวล็อก center column แล้วก็ถอดออก แล้วคุณจะเห็นรอยต่อตรงนี้ ให้คุณบิด มันจะบิดออก เรียบร้อยครับ แล้วคุณก็เสียบมันกลับเข้าไปที่ center column แบบนี้ แล้วคุณก็ล็อก center column ปุ๊บ แค่นี้เลย คุณก็หดขาเข้าไป กดตรงนี้เข้าไปปั๊บ กดเข้าไปปุ๊บ นี่ให้มันอยู่ตรงนี้ กดเข้าไปปุ๊บ ให้มันอยู่ตรงนี้ ติดกล้องเข้าไป นี่คือกางเตี้ยสุด 19 เซน เตี้ยได้ประมาณนี้ฮะ หรือคุณจะกางกลับหัวก็ได้นะ คุณก็ ปรับมันกลับมาเป็นแบบนี้ก่อน แล้วคุณก็ถอด center column ขึ้นมา เอา center ยาวตัวเดิมเนี่ยขันกลับเข้าไปอย่างนี้ เรียบร้อย แล้วคุณก็เสียบมันกลับเข้าไปด้านล่างแบบนี้ปุ๊บ แล้วคุณก็ขันไอ้ตัว ถ่วงถุงทรายเข้าไป ติดกล้องเข้าไป ขันเข้าไปสักฝั่งหนึ่งนะฮะแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วคุณก็ขยับลงมาให้ได้ความสูงที่พอดี มันก็จะแบบโคตรเลียดพื้น แล้วคุณก็ล็อกตรงนี้ เรียบร้อยครับ เลียดสุดๆ เลียดแต่ยังไม่โดนพื้นนะ ได้เลียดขนาดนี้เลยนะ เผื่อคุณอยากถ่ายใบไม้ไหมหรือถ่ายเห็ดหรือถ่ายอะไรที่มันขึ้นบนพื้นเห็นไหมโคตรเลียดอะตัว plate นะฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้ มันจะเป็น plate แบบ Arca Swiss นะครับ ก็ขันตัวนี้ไปที่ตูดกล้อง มียางกันลื่นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัวสกรู1/4 นิ้วนะฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้ สามารถใช้เหรียญขันก็ได้ หรือว่าใช้ประแจหกเหลี่ยมขันก็ได้ ที่ตัว plate จะมีการเซาะร่องนะฮะ ด้านหน้าและด้านหลัง เพื่อใช้ในการสไลด์เข้าไปเข้าสู่ระบบ safety หัวล็อกจะเป็นหัว Arca Swiss นะครับ จะมีตัวปลดล็อก safety ก็คืออยู่ตรงนี้ เวลาที่เราสไลด์เข้าไปเนี่ยเราก็สไลด์เข้าไปทางไหนก็ได้นะ เข้าไปแบบนี้ปั๊บมันก็จะเข้าเลย แล้วคุณก็ปิดล็อก คุณสไลด์เข้าไปแบบนี้ก็ได้ หรือคุณจะปลดให้มันสุดไปเลย แล้วคุณก็วางเข้าไปแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ความสะดวก แต่ที่สำคัญคือมันมี safety ฮะ สมมติว่าคุณคลายโดยไม่รู้ตัว แล้วคุณเผลอแบบเนี้ยมันไม่หลุดนะครับ เห็นไหมแล้วคุณจะเอากล้องออกเนี่ยคุณสไลด์ออกแบบนี้ไม่ได้คุณต้องกด safety แช่ไว้แล้วคุณถึงจะสไลด์ออกได้หรือคุณสไลด์เข้าไปคุณก็สไลด์เข้าไปตรงๆแบบนี้ได้เลย แล้วก็ล็อกนี่คือตัวล็อกหัวบอลนะครับ คุณปลดล็อกคุณก็หมุนงี้พอคุณจะล็อกคุณก็บิดเข้าไปให้สุดแล้วมันสามารถที่จะดึงออกมาแบบนี้ก็ได้นะถ้าสมมติว่าคุณบิดล็อกแล้วมันไปติดอะไรเข้าสมมติว่าไม่รู้อะมีอะไรก็ตามทีมันติดเข้ามาอย่างเงี้ยสมมติว่าติดงี้ใช่ไหมแล้วคุณจะล็อกยังไงดึงแบบนี้ <laughs> อารมณ์แบบเนี้ย เห็นป่ะ เนี่ยมันดึงงี้ได้อะแล้วตัวหัวบอลเนี่ยมันมีเซาะร่องแบบนี้สำหรับการถ่ายเป็นแบบแนวตั้งคุณก็พับมันลงไปแบบนี้มันก็จะสามารถถ่ายแนวตั้งได้แล้วหัวมันยังสามารถพาโนรามาได้ด้วยคุณปลดล็อกตรงนี้มันเป็นหัวน้ำมันนะครับเพราะงั้นการพาโนของคุณมันจะนุ่มๆลื่นๆหนึบๆเลยคุณอาจจะไม่ได้ใช้ถ่ายพาโนรามาขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าคุณใช้ pan เงี้ยสมมติว่า pan speed ปุ๊บเงี้ยก็ได้ pan ตามความเร็วรถสมมตินะหรือถ่ายอะไรก็ตามทีที่คุณต้อง pan เงี้ยและหัวบอลของมันนะฮะสามารถจะถอดออกมาได้เป็นแบบนี้ คุณจะเจอสกรู3/8 นิ้วแต่ว่ามันก็สามารถจะเป็นสกรู1/4 นิ้วได้ด้วยด้วยการหดมันลงนี้ เห็นไหมมันหดได้เนี่ย พอหดลงไปปั๊บมันจะกลายเป็นสกรู1/4 นิ้วทันทีมันก็จะเป็นขนาดมาตรฐานสำหรับหัวขาตั้งแบบอื่นๆเช่นอันนี้เป็นหัววิดีโอของ Manfrotto นะฮะผมก็สามารถจะเปลี่ยนขาตั้งตัวนี้จากหัวบอลให้กลายเป็นหัววิดีโอได้ก็ไปซื้อตัวหัววิดีโอมา เนี่ย แล้วก็หมุนเข้าไป แค่นี้ผมก็ได้หัววิดีโอแจมแจมมาใช้แล้วครับไปซื้อมาใช้ได้มาดูระบบล็อกขากันนะฮะขาตัวนี้ใช้ระบบล็อกเป็นแบบ twist lock แต่เป็น twist lock ที่ใช้การล็อกที่จุดเดียวคือจุดปลายขาตรงนี้วิธีการนะฮะก็คือคุณบิดให้สุดปุ๊บแล้วคุณก็ดึง แล้วคุณก็บิดล็อกก็คือจับที่ปลายขาแบบนี้แล้วบิด ทีเดียวแบบนี้เสร็จแล้วล็อกทั้งขาเลยครับใช้งานสะดวกมาก แบบนี้บิดให้สุดแล้วก็ตั้งได้เลยเวลาที่จะพับเก็บก็บิดให้สุด นับจำนวนเอานะ แล้วก็บิดกลับแบบนี้เอาใหม่นะบิดนะครับ ฟังเสียงนะ มันจะแบบนี้ แล้วก็ดันให้สุด แล้วก็ล็อกซึ่งการพับเก็บแบบนี้ถ้าสมมติว่าคุณบิดไปแล้วมันไม่สุดเนี่ยมันก็จะดันเก็บเข้าไปไม่ได้สุดมันจะเป็นแบบนี้ฮะสมมติว่ากึกกึกโอ้สุดแล้วมั้ง อ้อ อะไรเงี้ยนึกออกป่ะแบบนี้นะกึกกึกกึกสามสุดแล้วมั้งเฮ้อไม่เข้า สี่ทีกึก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  นี่ถึงให้บอกฟังเสียงแค่นี้ก็จะพับเก็บได้อย่างง่ายดายและไอตัวจับล็อกเองเนี่ยมันก็คือส่วนหนึ่งของรองเท้ายางเหมือนกันอันนี้คือรองเท้ายางของมันนะฮะมันจะเป็นทั้งตัวจับล็อกด้วยแล้วก็เป็นทั้งรองเท้ายางทีนี้ twist lock แบบนี้มันมีข้อดีคือสะดวกเร็วง่ายสะดวกเร็วง่ายคือไงคือบิดแบบนี้แล้วดึงออกมาคุณไม่ต้องมาล็อกทีละขาแบบนี้คุณล็อกที่เดียวเลยคือปลายแบบนี้นะฮะอันนี้คือความสะดวกแต่มันก็มาพร้อมข้อพึงระวังคือถ้าสมมุติว่าคุณน่ะบิดล็อกได้ไม่ครบบิดแค่นี้แล้วคุณตั้งเข้าไปเนี่ยมันก็จะลูดลงมาได้เพราะคุณล็อกไม่ครบก็เป็นข้อพึงระวังว่าคุณมองไม่เห็นว่าคุณล็อกครบหรือยังและอีกข้อหนึ่งมันจะเป็นข้อจำกัดคือเวลาที่เราถ่าย land กันจริงๆเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้สามารถกางขาได้สุดอยู่เสมอ ถูกไหมเพราะเวลาที่เราเอาไปตั้งบนพื้นที่จริงๆมันอาจจะมีพื้นที่บางพื้นที่ที่เราต้องตั้งแบบนี้แล้วเราต้องหดขาในกรณีแบบนี้ขาที่เป็น twist lock ที่ล็อกจากจุดเดียวชักจะไม่ค่อยสะดวกแล้วคุณต้องทำไงอ่ะคุณก็ต้องงี้ใช่ไหม ปลดล็อกก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ลูดเข้ามาอย่างนี้ เอาเงี้ยเอาให้พอดีเพราะพอดีแบบนี้คุณก็ล็อกปึ๊บเข้าไปเรียบร้อยแล้ว มันก็จะแข็งแรงเป็นปัญหาไหมถ้าใช้เป็นไม่เป็นปัญหาก็ใช้แบบนี้วิธีใช้แต่ว่าเป็นข้อจำกัดถ้าเทียบกับขาตั้งรุ่นอื่นที่มันล็อกตรงจุดล็อกของแต่ละจุดของมันหรือเปล่ามันก็ใช่เพราะว่าในกรณีกลางแบบนี้ถ้าเป็นขาตั้งรุ่นอื่นเราก็ปลดอันเดียวปุ๊บแล้วก็ลูดมันลงมาได้ที่เรียบร้อยล็อกเข้าไปจบแต่นี้มันจะยุ่งยากนิดนึงคือมันต้องหาจุดนะเนาะเนี่ยสมมติว่าอย่างเงี้ยเนี่ยค่อยๆตรงนี้โอเคแล้วตรงนี้โอเคแล้วไม่ใช่เราจะอยู่ในสภาพที่เรียกว่ายืนแบบนี้ได้นะเราต้องนั่งเราไม่รู้ว่าไอ้นี่ตอนเรานั่งไอ้นี่มันจะเอียงลงมาเปล่ามันจะยากนิดนึงตรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดเป็นขารุ่นอื่นเนี่ยมันคือแบบนี้ใช่ไหมอ้าวล็อกล็อกล็อกเราก็ขางมาแบบนี้เราล็อกกรักเข้ามาเอ้ย easy เว้ยง่ายแต่นี้ไม่ใช่ต้องนั่งพอนั่งเข้าไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงมาลงมายังวะเฮ้ยได้ยังวะอ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้วทำไงยกขึ้นนิดนึง บิดล็อกคือมันจะยากถ้าเกิดคุณวางเอาไว้กับพื้นแล้วคุณมาล็อกแบบนี้เพราะคุณต้องบีบอย่างนี้ไงเห็นไหมเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดนิดนึงแต่ว่าเอาจริงๆเวลาที่ถ่ายจริงๆเราก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดที่มันจะต้องแบบเป็นระดับน้ำขนาดนี้เพราะเรามาจูนที่ตัวหัวบอลได้แล้วก็ดูระดับน้ำอิเล็กทรอนิกส์ของตัวกล้องเอาก็ได้แต่ว่าผมต้องมาเล่าให้คุณฟังว่ามีข้อดีก็มีข้อพิจารณาเหมือนกันนอกจากนั้นนะฮะมันยังมีช่องติด Magic Arm เข้าไป Magic Arm ก็เป็นแบบนี้เผื่อคุณจะติด item อะไรเพิ่มเติมเข้าไปเป็นสกรู1/4 นิ้วมี2จุดอันนี้จุดที่1แล้วก็อันนี้จุดที่2ติดเข้าไปได้2ขาผมก็จะติดตัว Magic Arm ของ Small Rig นะฮะซึ่งตรงนี้เป็นสกรู1/4 นิ้ว นี่ติดเข้าไปนี่ ขันเรียบร้อยครับที่เหลือ คุณก็ใช้งานแบบ Magic Arm ทั่วไปเลยนะครับจะติดไฟติดอะไรเข้าไปตรงนี้ติดตัวจอ Atomos Ninja 5สมมุติขันจอ Atomos เข้าไป นี่ จอ Atomos ผมกลับหัวให้ดูนิดนึงนะล็อกเข้าไปปุ๊บอันนี้คุณก็จะสามารถ extend solution ของคุณเพิ่มเติมเข้าไปได้อีกนะมีจุดติด Magic Arm ถึง2จุดแล้วก็ด้านล่างนะฮะเป็นตัวถ่วงถุงทราย นี่ เผื่อใครอยากให้มันมั่นคงมากขึ้น แล้วเขาก็ให้กระเป๋ามาด้วยให้ประจงประแจมาด้วยนะฮะขาตั้งตัวนี้นะฮะเป็นขาตั้งที่เน้นในเรื่องขนาดเล็กน้ำหนักเบาสามารถพกไปถ่ายได้แบบทั้งวันซึ่งสิ่งที่แลกกับขนาดเล็กและน้ำหนักเบามันก็คือความแข็งแรงมั่นคงคุณอย่าเอามันไปเปรียบเทียบกับขาตั้งคาร์บอนไฟเบอร์รุ่นแพงๆที่มันแข็งแรงและมั่นคงนะมันไม่ใช่แบบนั้นนะมันใช้งานกันคนละแบบนะครับอันนี้ต้องให้รู้ก่อนเพราะถ้าเกิดคุณจะซื้อรุ่นนี้ไปใช้คุณต้องรู้ข้อจำกัดครับเพราะเราไม่ได้มีขาตั้งอยู่ตัวเดียวอยู่แล้วถ้าคุณต้องการขาตั้งที่แข็งแรงมั่นคงถ่าย landscape แบบโหดๆไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้เป็นขาตั้งสำหรับท่องเที่ยวที่แข็งแรงประมาณนึงแต่เน้นที่น้ำหนักเบาพับเก็บง่ายขนาดเล็กพกง่ายหนีบไปกับกระเป๋ามีความสุขระหว่างเที่ยวอยากใช้ขาตั้งเมื่อไหร่ ก็หยิบมันออกมาใช้ได้ เนี่ยครับ ขาตั้ง Sirui Traveler X-I ขาตั้งคาร์บอนไฟเบอร์ที่เป็นตัวจบสำหรับสายที่ต้องการความเล็กเบาพกพาง่าย ไม่เป็นภาระเวลาเที่ยว ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะ สามารถช้อปปิ้งได้ที่ www.ilovetogo.com/shop หรือใครสะดวก Shopee Lazada Line Shopping TikTok ก็ search ชื่อร้าน iLoveToGo ได้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ